สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาว DREAM คือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิไปตลาดเด้อจ้าพี่น้อง ไปตลาดไอ้หนองหงส์พู้นแหละทุกคน หลายๆคนก็ถามว่าสาว DREAM อยู่ไส อยู่หนองหงส์เด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องว่าหน้าสาว DREAM ไข่บ่พี่น้อง หน้าสาว DREAM ไข่บ่พี่น้อง แบบกะจั่งว่าหน้าตามภาษาคนท้องนะทุกคน แต่ว่าน้ำหนักสาว DREAM ขึ้นนะ 6 โลกว่าเองนะพี่น้อง น้ำหนักขึ้น 6 โลกว่า ตอนทันละท้องนะพี่น้อง 50 ตอนท้องแล้วนะ ตอนนี้นะ 56 กว่าๆเนาะ 56 กว่าๆ เกือบ 57 ตอนนี้นะพี่น้อง ก็ถือว่าขึ้นมาบ่หลาย หมอบอกว่าอย่างน้อยนะ อยากให้น้ำหนักสาว DREAM น่ะขึ้นจัก 11 หา 16 โล ว่าซั่นว่า แต่นี่หาคลอดหั้นนะ แต่ว่ามันอยู่ใน 56 นี่มา 2-3 เดือนแล้ว มันยังบ่ขึ้นอยู่จ้ะทุกคน แต่ก็ว่าเอาเบิ่งน้ำหนักเด็กน้อยเนาะ บางคนก็จะเอาเกณฑ์น้ำหนักเด็กน้อย มื้อนี้สิพาไปตลาดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ตลาดหนองหงส์ มันก็สิแตกต่างจากบ้านสาว DREAM แน่ เพราะว่าตลาดบ้านสาว DREAM น่ะ คือพี่น้องเห็นเนาะ ของป่าหลายค่ะทุกคน ตลาดแลงสามัคคีไชนะ บ่ว่าสิเป็นปลาน้ำของ แล้วก็พวกอาหารป่านะ หลายแฮงทุกคน ที่สาว DREAM เคยไปเลาะ ไผยังบ่เห็นก็ลงไปเบิ่งคลิปเนาะ สาว DREAM เลาะตลาดลาวอีหยังว่าแม่นก็สิเห็นหลาย แต่อยู่พี้ก็สิมีพวกหมูหมากาไก่หั้นแหละทุกคน <laughs> บ่มีหมานะ มีอันพวกซี้นหมู ซี้นอันนี้ ปลานี่เนาะ เพราะอาหารป่าทางนี้เขาเจ้าสิว่า อ้าว พี่ดำระวังเด้อ ขี่ทางนี้ โอ้ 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 อนาคตลูกจะต้องสอนเด้อพี่ดำนะ สอนให้ขี่รถถืกทาง เด็กน้อยพี่น้อง เด็กน้อยขี่จักรถีบ แล้วก็เฮาก็สิไปเบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่พี่น้องเอ้ย ไปกับพี่ทำคือเก่า ไว้หนวดแล้วพี่น้อง เห็นว่าสิได้ลูกสาวแล้วก็ไว้หนวดไว้เครา ไว้หนวดไว้เคราแล้ว
หนวดไว้เคราเด้
เพิ่นสิได้ลูกสาวเด้ทุกคน ได้ลูกสาว หน้าถ้าเบิ่งว่าหน้าออกมาสิหน้าคือไผพี่น้อง หน้าและสีผิวเลยพี่น้อง ข้อยว่าหน้าน่ะสิได้ทางเจ้า แต่ว่าสีผิวอาจสิได้ทางข้อยก็ได้
เออ
<laughs> เพราะว่าเบิ่งในอัลตราซาวด์หน้าคือเจ้าเลย เป๊ะเลยพี่น้อง ปานเลข 11 <laughs> ปานเลข 11 พะนะ อันนี้ทุกคน ตอนนี้ก็ฮอดแถวบ้านเนี่ย
โอ้ โอ้
<laughs> บ่ได้หลับบ่ได้นอนบ่ ทุ่งนายามแล้งก็คือเดียวกับบ้านสาว DREAM อะทุกคน แห้งแล้งเนาะ จักสิหาเพียอยู่ มันก็บ่มีให้หาแล้วพี่น้อง
งัวก็พากันจ่อย
เออ งัวเขาเจ้าก็ดี เดี๋ยวพี่น้อง อ้อยนั่นนี่นะป้า เขาเจ้ารอเอาขึ้นหลายๆ ทุกคน
ก็ยังหลายอยู่คือเก่า
ยังหลายว่ะ เขาเจ้าคือเอามาแต่ละมื้อเนาะ จักเขาเจ้าเอามาไสวะ คือว่าหลายแต่อ้อย โอ้ รอคิวขึ้นนะ รอคิวขึ้นอ้อย ถ่าย
เจ้าก็ติดธงติดหยังแล้วเด้
โอ้ เริ่มแล้วพี่น้อง อยู่หนองหงส์
ร่องน้ำแดงกับร่องน้ำน้ำเงิน
เตรียมงานละ อ้าว มื้อนั้นพอดีเลย แม่นบ่
วันอังคาร วันเท่าใดก็
วันอังคารน่ะไปนะ หาหมอนะ บ่แม่นมื้อนั้นพอดีเลยบ่
บ่แม่น บ่แม่น มันเริ่มเท่าใด มันเริ่ม 30 23 ติ บ่แม่นเริ่มวันจันทร์
แม่นปะ เดี๋ยวเห็นป้ายก่อน
มันมีป้ายอยู่
นี่เขาจะเตรียมสถานที่แล้วทุกคน งานแข่งเรือหนองหงส์เด้อจ้า ไผอยากเห็นสาว DREAM มาเห็นอยู่งานแข่งเรือเด้อพี่น้อง พี่น้อง ถ้าไผอยากเห็นสาว DREAM ก็มางานแข่งเรือ เดี๋ยวสิจุดนัดพบแถวๆ นี่แหละ มาเชียร์เฮือกับอีแม่ แต่ว่าสิมาบ่ได้เด้อ อยู่หน้าอันนี้แหละ เพิ่นข่อยคือเห็นป้ายอยู่นะ ข่อยเห็นป้ายในไสว่า เขาจะตั้งเวทีได้ทุกคน นี่ เขาจะตั้งเวทีละ
เต็นท์ก็ตรียมขึ้นแล้ว
อย่าลืมนะ หาเอกสารจัด อัดเอกสารกัน
ให้เขาเจ้าไปก่อนเลย เพราะเราจะจอดร้านนี้
เปิดใช่ปะวะ บางทีเขาเจ้าก็บ่อยากเปิดเด้
เปิดอยู่นะ
เปิดอยู่ เปิดอยู่ อัดเอกสารให้น้องเค้กกับพี่น้อง พี่ทำยังไปอัดเอกสารให้น้องเค้กอยู่ทุกคน พี่ทำกำลังไปแวะซื้ออันนั้นพี่น้อง เทปพันสายไฟ เทปพันสายไฟอยู่ ร้านนี้เขาเจ้าก็ขายครบเบิดทุกอย่างเลย มีแต่แนวพันสายไฟเพิ่น อันสีดำๆ นะ เทปพันสายไฟเพิ่นนะ
เพิ่นน่าสิใส่ม้วนหนึ่งแหละ เอาไปประจำรถเจ้าของไว้นำอีกม้วนหนึ่ง
นี่พี่น้อง ตลาดสดเทศบาลหนองหงส์เด้อจ้ะ มันแดดแฮง เขาเจ้าก็เลยหากันมา 4 โมงแล้วเด้อนะ ปกติเขาเจ้ามาตั้งแต่บ่าย 3 แต่ว่ามื้อนี้มันแน่ท้องฟ้านะ ปลอดโปร่งแฮงพี่น้อง นี่ นี่ทุกคน เจ้าก็สิมีปลาสด ปลาสด เทศบาล
เออเอามีปลานิลทั้งคุณเอาก็เอาถ้าบ่มีก็แล้วไป
หนองโฮง โอ้ก็ใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้องร้านเขาเจ้าก็ทาตั้งแล้ว ตาสั่งตา หอมแดง25 บาท เป็นกับข้าวอะ กับข้าวข้าว นี่ทุกคนบรรยากาศ พะเราะพะเราะ
เฮ้ย นี่ทุกคนมันมีผักติ้วยอดกับดอก เอาถุงหนึ่ง
ผักหวาน
ผักหวานเรา บ่เอาบ่เอา
ต้องได้แล้ว
<laughs> มาโลด <laughs> นี่ทุกคน ได้แล้ว
ป่า
เราได้ผักติ้วก่อนปลาอีกเลย ปลาค่อยไปหา <laughs> เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนแกงบักอึมีบ่มื้อนี้บ่มีฮื้อเพิ่นสิกินหยังได้น้อที่นี่เนาะ
แม่กินได้อยู่
หมกเนาะ ไปไปไป
ของญี่ปุ่นปลา
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกหนาว
จ้าปลาดุกนา
โลเท่าใดครับ
โลละ100ค่ะ
โลละ100เอาบ่
ได้ละ
เหลือถุงเดียวเลยปลาแพน
อันนี้ปลาแพ
ปลาแพถุงละ50 บาท
แพก็มีเป็นโตก็มีปลาดุกนา
เอาปลาดุกหน้าไปปนนะ
ฮะ
ฮะ
เอาเนี่ยอะไรสิต้มใส่หยังนี่
ปลาดุกจะได้แกงจะปลาดุก
<laughs>
เอาปลาหยังเนี่ยปลาคอพี่
ปลาคอโลเท่าใดครับตัวสด
โลละ100
โลละ100คือกันเอาบ่
บ่เดี๋ยวตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มี
เอาปลาคอแหละเนาะ
เอาปลาคอแล้วปลาดุก
ปลาคอ อยากกินปลาหยัง อยากกินปลาดุกเอาปลาดุก
เอาปลาดุกโลนึงจ้ะ
นี่ทุกคน
ปลาดุกหน้า
เออดูหน้าล่ะแม่บ่อยากอันนี้ดอกแม่กำลังเอามาได้นี่
กำลังเอามาแล้ว
<laughs>
บ่กล้าเสี่ยง
นี่ทุกคน
คันเอาใส่น้ำกระดิ่งใส่หมูเนาะ
จ้ะ
โตดอนเนี่ยแม่นปลาดุกนากันเด้อบ่แม่นปลาดุกอีดอก
จ้ะ โลหนึ่งโลหนึ่ง
โอ้ยเอาเลยไปอีกละเอาตามเอาออกบ่ได้ดอกเอาออก
โอ้
ยายบ่ให้เอาออกดอก
เลยทุกคน
ไม่ให้ออก
บ่ให้เอาออก
<laughs> มาซื้อเด้อทุกคนปลาดุกนา
ต้มแซ่บแซ่บเด้อนี่ปลาดุก
ได้อันนี้แหละ
เพิ่นตักเกินโล
ถุงละ 20 บาทนี่ป้าตัดหัวแล้วนี่
ถุงอะไรก็ยาย
20 บาท เขาตัดหัวให้เขาก็เลยซื้อ
นี่ทุกคน
นี่
ปลาดุกหน้าอะ โอ้เขามาต้มปลาดุกกินเลย แรงนะเนี่ย
นั่นแหละนี่ เอามีแนวเฮ็ดแล้วมื้อแลง พอดีเลยแม่ยายเหรียญบ่ได้ ไม่ใช่เหรียญบ่ได้ไอ้นี่ นี่สิเป็นปลาเพิ่น
นี่ทุกคนผักหญ้าผักขิง ผักหอมผักอันนี้เขามีเนาะ ผักอะไร บ่หมักแตงยังอยู่
เดี๋ยวมาล้างพริกมาเขา
ทุกคน หมาคือลายเดี๋ยวคน
โอ้เนี่ย
<laughs> จ้า โอ้ยพี่น้องพามาเลาะข้าวเดียวหนึ่ง
นี่
ได้แล้วนั่งกินหัน ได้ปลาดุกหน้า
ครับปลาดุกหน้า
แล้วหากลับมาใหม่ๆเลยทุกคน
นี่ทุกคน สาว DREAM เพิ่นรับบทคนดังไฟไป ไม่แห่งโคโล แม่เรียนปกหญ้าเพิ่นวาดนี่หยังน้อเนี่ย เดี๋ยว เก็บแล้วก็ต้องมาหดน้ำมันเลยทุกคนเดี๋ยวเก็บไปให้สาว DREAM กันเดี๋ยวพี่ทำกลับมาหด ฮะ เออสาว DREAM เก็บเนี่ยพูดยางอ้อมไปทั้งพุ่นก็ได้ลกเอาทั้งพุ่นรถ ไอ้นี่มัน ปลูกอยู่นี่สงสัยมันงามพอทุกคนมันบ่ลงหัว
โอ้ยดินอันนี้มันบ่ลงหัวดอก
แต่ว่ามีเหรียญมันปลูกทั้งพุ่นมันลงหัวอยู่ทุกคนนี่แต่ว่าอันนี้เขาก็สิลกไปกินเลย มันบ่ลงหัวหรือว่าสิเอาอันนี้พุ่นก่อนวะ
ไม่ใช่
ในแปลงนะ เอาในแปลงไปกินก่อน
บ่เอานี่แหละ
เอาแม่นบ่
ย้องขวน
อันนั้นมันบ่งามติ
มันบ่งามเลยเนาะ
นี่
เอานี่แหละไปต้ม ต้มใส่
พอยัง
ลายน่ะ
เก็บเพื่อมื้ออื่นเช้านำเลยอ่ะ โอเคพอมื้ออื่นเฮาก็สิแกง
แกงใส่ดอกผักหั่นใส่บักบวบ
นี่ทุกคน
อ้าวพี่เฮาเห็นน่ะ เอามันคือกกอีหยัง
นี่ทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง FC ไทยเด้อทุกคนเด้อ
เอ้าตอนแรกข้อยคิดว่ากกบักยมมันบ่แม่น
มันต้องมี FC ที่ฮู้แน่นอน
กกอีหยัง
นี่ FC ทุกคนไทย
เด็ดดอกมัน อ้าวตอนแรกข้อยว่าแม่น
บ่ไทยแต่ว่า FC หลายๆคนเพิ่นก็ฮู้แหละ
มันคืออีหยังเด้หยอดมัน
นี่หน่วยมันทุกคน มันบ่แม่นเป็นแค่ดอก
ตะลิ่งปิ้ง
นั่น
ข้อยเห็นมันออกเห็นหมามันค่ะ
<laughs> พอเห็นหน่วยปุ๊บสาว DREAM ฮู้ทันที
เอ้า
นี่ทุกคนต้นน้อยๆแค่นี้แหละ นี่ เป็นพวงเลยนี่ทุกคน
เอาหมักตะลิ่งปิ่งอะ ตอนแรกข่อยคิดว่ากบบักยุ่มเอ้าบัดนี้มาเห็นดอก มันบ่แม่นกบบักยุ่ม
<laughs> ถึงดอกถึงในนี่
เออว่ะ
อันนี้เป็นพวงเลยสาว DREAM ก็สิได้สัตว์มันแล้ว
จะเอาอันนั้นลงให้ปลาหรือยัง
หมากตะลิ่งปิ่ง ให้แล้วมื้อนี้เหลือหดผักนี่แหละอ่ะ
บ่เอาเผือง
เฟืองท่านเอาลงเอาไปยังมีเหรียญให้เอาเฟืองลงให้ป่าอยู่ทุกคน
เพิ่นพี่น้อง พี่ทำเพิ่นฮดผักอยู่ เพิ่นเป็นคนฮดเด้อพี่น้อง ฮดผักฮดผัก สดิมค้างหม้อไว้แล้ว อีแม่คั่วปลาให้ เดี๋ยวสดิมสิมาหาเอาหัวสีไข่ใบมะกรูดก่อนพี่น้อง ผักกาดส้มอ้าวพี่ถามหากว่า มันบ่เป็นดอกมันคือเป็นอยู่
เป็นผักกาดซ้อม ผักกาดอันนี้เน้นใบ
แต่ว่า เห็นใบแต่มันก็เป็น
ผักกาดซ้อมก็มีสองอันนี่ทุกคน อันที่
ตัวนั้นไปแล้ว
เน้นอันนี้
อันนี้ผักสลัดข่อยนะรดน้ำให้เลย กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ กินโอ๊กข่อยนะ <laughs> กินโอ๊ก
กรีนโอ๊ก
มันคือผักกินโอ๊กนะ เดี๋ยวสดิมสิไปเอาอะไรกันทุกคน ไปหาเอา หัวชีไข่ กับ ใบมะขี้หูดกับขากันนะจ้า
นี่ทุกคน ผักม่วงต้นนี้ ปงยอดมันก็สิบ่เป็นดอก
เอามาแล้วได้นางเดือ
ส่วนต้นนี้
ได้นางเดือจะมาแล้วพี่ท้า
เนี่ยนะ ต้นนี้ เป็นดอกมันสิบ่ทันปงยอด
ให้พี่ทำไปเอาหัวชีไข่ใหาย อยู่แถวนี้มันงามพี่น้องอยู่กกน่ะมันอันนี้ หมักมี่พี่ทำจักเดือนหมักมี่มันสีสุกอะ
โอ้สุกหลังหมกม่วงอยู่
แล้วมึงม่วงอีกมั้ง หมักมี่เห็นนะ เดี๋ยวพี่น้องหมักมี่ สดิบเอาไปสูบหมากหนึ่ง เพิ่นว่ามันสุกหลังหมักม่วงอีกได้เพิ่นว่า เอ้าตอนแรกเบิ่งคือว่ามันสิบ่เป็นเนาะ บัดแล้วมันคือเป็นดกอยู่พี่ทา ตอนแรกที่เฮาเบิ่งหั่นนะ นะ เอาไว้ใส่แกงมื้ออื่นนำแน่ เอาหาหัว พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาเอาอีก ได้14โต ป่า100ระวังสไลเดอร์เด้อพี่เฒ่าปลดเกิบ โอ้ย ในหัวนอก ลงหัน ขอไปซอยชีวิตได้ ไปซอยบ่ทันเด้ออ้าว มันเป็นตะไคร่ อ้าวพี่น้องอ้าวอ้าว อ้าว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 โอ้ยยังเห็ดลีลา
ลีลาล่างตีน
ยังจังนั้นมันสิ งายหลังลงหันนะตัว
เดี๋ยวปากคาบนี่ป้าบเลย
ปลาคาบใหม่ อ้าวคุดเอาคายนั่น ผมมีแห้งคุดพี่น้อง
อ่ะถือไว้
ผมมีพลังคุดแล้ว สิเอาอยู่ใส่
ขึ้นแล้ว
เป็นคนมีคาพี่น้อง
เป็นคนมีขา เป็นคนมีหา
แต่เบิ่งดูหาอันดินคุดคา
ไม่
บัดนั้นเพิ่นมั่นใจสิไปเอาก่อนนั่น เป็นคนมีค่าเลยพี่น้อง ค่าน้ำค่าไฟเลย ค่านู่นนี่นั่นชนนะ
พ่อเครื่องอื่นเฝ้านำเด้อ
บอมอื่นใส่บ่ที่สีใส่แกง
บ่ไม่เป็นเก่ง
พอละ เอามาเลยมาเลย ขาและหัวสิงไข่ทุกคน หมอเคยล่างโพดครับ
นี่ทุกคน
จับไปดูห้อง
ที่เพิ่นเฝ้าแม่นหยังดอกทุกคน
แม่หมอคอยกำลังโพด
<laughs> หมอเพิ่นฟดแล้ว เพิ่นตั้งไว้แล้ว สิให้พี่ทำทายตอนไหนนี่พี่ทำละหดผักอยู่ นี่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดเดี๋ยวยางไปเอามา
ทุกคน ให้แม่คั่วให้เรียบร้อยแล้ว ปลาดุก หมอโพดคักๆเนาะมันจังบ่ข้าวเลยทุกคน เอาสิเอาปลาดุกลงไปใส่เลยจ้า
ทุกคน เดือดปุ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 ดแล้วเดี๋ยวพี่ทำไปเอา ใบมะกรูดมาใส่จังหน่อยก่อน เพิ่นก็กำลังสิ ตำ
ตำพริกกับหอมแดงใส่นิดหนึ่งก่อน
พริกหอมแดงใส่ลงไปจักหน่อยแหละทุกคน
เพราะว่า เฮาสิบ่เฮ็ดแจ่วเด้เฮาสิสดเลย
สดแซ่บๆเลย
ถามบางคนเขาเจ้าก็สิเฮ็ดแจ่ว ซอยแจ่ว ใส่บักพริกด้วยทุกคน ตำพริกกับหอมแดงใส่ กำลังกดขึ้นปลา ดอกผักติ๋วเนาะลงไปปลาเฮาก็ไก่เปื่อยล่ะมันเปื่อยเร็วเพราะว่า ปลามัน ยังหนุ่มยังสาว ลงไปเลย ในสวนก็กำลังเป็นทุกคน แต่ว่ามันทันละออกดอกมันกำลังปง ติ้วลงไป ใส่เกลือลงไป
ความแซ่บความนัวมันก็สิมีอยู่แล้วปรุงบ่ต้อง บ่ปรุงหยังหลายดอกทุกคนมันแซ่บอยู่แล้ว
ปลาเล็กน้อย ใส่
เกลือน้ำปลาแป้งนัว
เป็นนัวหน่อยหนึ่งทุกคน
นี่
อาจสิบ่เน้นกินแป้งนัว ฮะทุกคนค่ะแค่ นี่ก็ขลนข้นคน
คนๆเอาหอมลง แล้วก็สุกแล้วล่ะทุกคน
ก็จะเป็นอันแล้วแล้วเด็ก ผักชี ตกขายด้วยหอมบัวทุกคน ก็เป็นอันแล้วแล้วเมนูเฮา ต้มปลาดุกนาใส่ ดอกผักติ้ว ใส่หอม ปลาเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ มึงนะ เนื้อปลาล้วนๆเลยทุกคน เนื้อปลาดุกนามันสังเกตหัวปลาดุกนากับหัวปลาดุกอัน พันธุ์มันสิต่างกันได้ทุกคน แบบมันต่างกันเลยนี่เนื้อมันก็สิ แซ่บเป็น
อันนั้นถ้วยของวัยรุ่น
คือวัยรุ่น
แล้วก็สิเน้นผักติ๋วแน่ถ้วยวัยรุ่น
หัวไปใส่ อย่างนี้ เป็นเลี้ยงปลาดุกคือหัวเป
ปลาดุกชนเขื่อนเด้
บ่แม่
มันเป็นหยัง
มันแข่งกันแล้วมันไปตำโขดหิน
ตำก้อนหิน
มันก็เลยอันนั้น
เคยได้ยิน เคยได้ยินแต่ปลาดุกชนเขื่อน
ปลาดุกหัวเปพะนะ
นี่ทุกคน เมนูอาหารเฮามื้อนี้ นี่
ปลาดุก มีแมงอีซ้อนนำพี่น้อง เฮ้ย เอามาขาย เฮ้ย เอาผัวมาแล้ว ตะกี้สาวดรีมไปเหยียบแมงซ้อนเนี่ย ไปเบิ่งในคลิปเก่า
อันนี้เขาน่าจะ ทางนี้เขาน่าจะไต่ไฟเอามั้ง
ไปก่อน
ไต่ไฟแมงดา
สิกินปลาพี่น้อง ใส่ผักติ้วเด้อพี่น้อง มึงลองซดน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ซดน้ำผักติ้วกับผักหอม มันก็สิสีส้มๆแล้ว เอาดอกผักติ้วก่อนยังแซ่บ
มันก็ต้องใส่ผักติ้วนำตั๊ว
ยังหอมอยู่
แล้วสาว DREAM ก็สิบอกว่า โอ้ยสิซดร้อนๆจักหน่อย เย็นซ้ำหันมาทางแม่ใหญ่เหรียญนี่ได้ยินคำว่าเย็นซ้ำมันก็สิซัดเต็ม
เดี๋ยวเนื้อมันเหลืองๆเหรอ
ปลาดุก
ก้าง
น่าจะพริก
ก้างท้องมันนี่นะ
ไอ้เหนือครีบท้องขึ้นมาบ่ต้องห่วงก้างบ่อึด
เนี่ย อุ้ยชิ้นน่ะ
เนื้อเหลืองๆงามๆ
ได้14โตว่ะ
13 ตัว
13 โต เสียง ฟังเสียงนี่แซ่บแน่นอน
มันกินโลดก็ย่านก้างเนาะย่องเอาตัว
อีซอน สวดแบบนะ บวงเดี๋ยวเอาสวดคนเดียวแล้วอ่ะ เอาบวงนี้สวดก็ได้เออ
เอาสดแล้วก็นี่แหละ นี่เป็นยังไงแม่ใหญ่เหรียญ เสียงสดนี่ สะใจเด้ เสียงสดจวกพุ่นนะลงฮอด ลงฮอดปอดพุ่นเด้อธรรมดา <laughs> บ่แม่นลงกระเพาะ ลงปอด
อ้วนเลยเนาะ
ใครสาว DREAM เนี่ยนะโอ้อ้วนอยู่แล้วครั้งเนี่ย
นี่แม่
โอ้ปลาโอ้บ่แม่นมาเด้อทุกคนขอโทษขออภัย
คน ปลาก็อ้วนคนก็อ้วนคือกันนี่ล่ะ
คนบ่อ้วนดอกคนสีโพ
มันกี่โพ
คนมีสองคนอ่ะ เดี๋ยวมันเหลือง
ตอนนี้ก็เนาะ
อาจารย์ซื้อเอา2 โลซาไว้ปี บ่ทันแล้วยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งนำเพิ่นใหม่มื้อหลัง
จ้างเขาบ่ยัง มันกินแต่เจ้าของ คนอื่นเพิ่นก็กินเป็น
แล้วฮะก็เอามาเดี๋ยวเขาไปเปิด
เฮาไปนี่เปิดร้านให้เพิ่นเลยเด้
ปีนตำหมกแดงคือเหี้ย ลืมคิดได้เหรอ
เนี่ย
โอเคค่ะตากล้องกินก่อน
อยากกินนำหมู่เพิ่นแล้วทุกคน
เพิ่นก็อยากกัน
มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเด้อทุกคนบ่ต้องเบิ่งตอนพี่ทำกินดอกพี่ทำกินแซ่บแซ่บ <laughs> ขออนุญาตกินข้าวนำหมู่เพิ่นกันทุกคน
บ๊ายบายจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ